สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดเฉลิมพระเกียรติกันนะฮะ วัดเฉลิมพระเกียรตินี่ก็อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ เป็นวัดที่มีสวนสวยฮะ ต้นไม้ใหญ่เยอะทีเดียวครับ เดี๋ยวจะกดมุมล่างให้ดูกันนิดนึงนะฮะ ก็เป็นวัดที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะ แล้วก็เป็นวัดที่สวยงาม วัดหนึ่งเลยนะฮะในจังหวัดนนทบุรี สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ ตอนเย็นๆเนี่ย สามารถมาเดินเล่นชมสวน แล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้าไปไหว้พระ ได้นะครับ แล้วก็ริมน้ำเนี่ยก็สามารถเลี้ยงปลาได้ด้วยครับ มีปลานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมปลาแล้วก็พาไปชมโบสถ์กันนะฮะ ตอนนี้ก็ให้ดูสภาพแวดล้อมของ ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่มากนะ ดูแล้ว ร่มรื่นจริง ถ้ามาตอนเย็นนี่ จะแบบ ผ่อนคลายฮะดีมากๆเลย อากาศเย็นยิ่งเป็นหน้าหนาวช่วงนี้นะฮะ ดีมากเลยครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปชมโบสถ์กันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโบสถ์ของวัดเฉลิมพระเกียรติกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาวนดูรอบๆนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ 3 นะฮะ ซึ่งสวยงามนะฮะ แล้วก็จะมี เจดีย์อันนี้ฮะ ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของวัดเฉลิมพระเกียรติครับ เจดีย์องค์นี้นะฮะ เดี๋ยวจะพา ชม สัก เกือบรอบนะฮะ ให้ดูนะฮะว่า ความงามของเจดีย์นี่เป็นเจดีย์องค์ขาวเลยนะครับ องค์ขาวเลย ข้างบนจะมี ถ้าเรามาแถวแถวสะพานเจษฎาบดินทร์นี่ กลางค่ำกลางคืนเราก็จะเห็นนะฮะจะมีไฟ ข้างบนนะฮะ จะเห็นแต่ไกลเลยครับสำหรับสัญลักษณ์ของ องค์พระเจดีย์ รอบๆวัดก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากๆเลย ต้นไม้ต่างๆ มีนก พันธุ์แปลกๆก็เยอะครับ เนี่ยมาแถวๆวัดเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนกแบบเสียงแปลกๆฮะเยอะมากเลย ไม่เคยได้ยินในกรุงเทพหรือว่า ชานเมืองอื่นๆเลยฮะ เนี่ยแต่จะอยู่ในวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยครับ เยอะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ท่าน้ำกันนะครับ ครับและนี่ก็เป็น ยังอยู่ในเขตของวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ อันนี้เป็น รูปปั้นของพระองค์ท่านนะฮะ พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3ครับ ก็ยังเป็น สวนสวยอยู่ดีนะฮะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ นั้นจะเป็นสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะฮะ สะพานพระไม่ใช่สะพานพระรามสี่ฮะขอโทษ เป็นสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ฮะ ข้าม ก็เป็นจังหวัดเดียวกันฮะ จากฝั่งตลาดขวัญข้ามมาทางบางศรีเมืองฮะ ตรงนี้ก็ยังเป็นโซนสวนอยู่นะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็น ผมก็ยังไม่เคยไปฮะ ฝั่งตรงข้ามนั้น ครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกันริมแม่น้ำใกล้ๆกันนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูไปรอบๆนะฮะสำหรับทัศนียภาพ ของแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติครับ ก็ สงบเงียบครับ ไม่ค่อยมีเรือวิ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ด้วยครับ เนี่ยมีปลาฮุบขึ้นมาเป็นระยะระยะปลาสวายตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ ข้างหลังผมเป็นสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ครับ สวยงามครับเป็นสะพาน ขึงด้วย สลิงฮะทั้งสองฝั่งเลยเป็นแบบ ขึงทั้งสองแบบไม่ใช่เสาเดี่ยวฮะเป็นเสาคู่ฮะไม่ใช่เสาเดี่ยวแบบสะพาน พระราม8ฮะ สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ค่อนข้างแคบครับ ผมว่าไม่ได้กว้างมากเลยครับ ไม่เหมือนช่วงที่ ช่วงสามโคกช่วงบางไทรเงี้ยจะกว้างมากเลยฮะยิ่งช่วงบางไทรนี่แบบกว้างกว้างมากครับ ช่วงบางไทรแล้วก็ช่วงปทุมบางช่วงอะฮะจะกว้างเลยครับ ช่วงนี้ อากาศ เย็นฮะ เย็นเลย ยิ่งเช้าๆนี่โอ้โห ลมมานี่สะท้านนะครับ ก็ว่างๆ ถ้าท่านที่ว่างๆ ช่วงเย็นๆ หยุดงานหรือเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดที่ท่านหยุดนะฮะ อยากจะมาเที่ยวก็มากันได้นะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยยิ่งดีฮะ มากันได้เลย ลมเย็นมาก คนก็ไม่ได้เยอะอะไรฮะ แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนะฮะ คือว่า แหล่งน้ำที่ หน้าพระบรมรูปสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของประเทศด้วยนะฮะ ที่เอาไปใช้ในงานพิธีกรรมสำคัญสำคัญต่างๆด้วยนะฮะ ครับ เจอกันอีกทีสถานที่ท่องเที่ยวหน้านะครับ